เสียงประตูที่ถูกเปิดในยามเช้าของบรรดาบ้านไม้เรียงรายอยู่ตลอดทาง เป็นดังสัญญาณเริ่มต้นวันใหม่ของชาวเมืองพนัสนิคม เมืองเล็กๆที่เปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์ของความเป็นเมืองเก่าแห่งนี้ เกิดจากการผสมผสานของผู้คนสามชนชาติอย่างลงตัว ได้แก่ ชาวไทย ชาวลาว และชาวจีน เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่เราสามารถพบเห็นวิถีชุมชนนี้ ได้บริเวณตลาดเก่า ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์กลาง เหนี่ยวนำผู้คนในเมืองพนัสนิคมมาอยู่รวมกัน วิถีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย อาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ สำเนียงการพูดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ความสมถะนี้กลับเป็นมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหลแก่ผู้มาเยือน เมื่อพูดถึงเมืองเก่า ย่อมต้องเล่าคู่กับตำนาน สืบสานเป็นเรื่องราวมาแต่โบราณนับพันปี มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏอยู่ในสถานที่ต่างๆ ให้เราได้เยี่ยมชม นั่นคือตำนานเมืองพระรถที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยอารยธรรมจากในอดีต อาทิ พระธาตุเมืองพระรถ สระสี่เหลี่ยม ถ้ำนางสิบสอง และหมอนนางสิบสอง แม้ร่องรอยโบราณสถานจะเสื่อมไปตามกาลเวลา แต่เรื่องราวจากบรรพกาลเหล่านี้จะยังคงได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองและเป็นดังศูนย์รวมจิตใจของคนพนัสนิคม คือพระพนัสบดี พระพุทธรูปปางประทับยืนบนดอกบัว ที่มีอายุราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี และไม่มีพระพุทธรูปใดในยุคเดียวกัน สามารถเปรียบความงดงามได้เลย แม้แต่องค์เดียว เมืองพนัสนิคมถูกขนานนามให้เป็นเมืองจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะที่นี่เป็นแหล่งผลิตและค้าขายเครื่องจักสานไม้ไผ่แปรรูปต่างๆ ทั้งเครื่องมือ เครื่องใช้ มีอัตลักษณ์ลวดลายสวยงาม และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษา ทดลองทำ และนำไปประกอบอาชีพได้อีกด้วย คงไม่ใช่การกล่าวเกินจริงนัก หากบอกว่า พนัสนิคมเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน เพราะองค์การอนามัยโลกได้คัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน เมืองระดับโลก ที่รณรงค์พิทักษ์คุณภาพชีวิต และสุขภาพคนในเมือง ด้วยระบบการจัดการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ และการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน ในการดูแลท้องถิ่นของตน ด้วยความรักและสามัคคี เป็นเมืองนวัตวิถีที่ไม่ควรเลยผ่าน และไม่อาจลืมเลือน